นี่
ปะ
อืม
อืมแล้วก็ ซับด้วยทิชชู่ไหมครับ
ซับด้วยทิชชู่เลย
อืม
โอเค
เดี๋ยวมันเยอะไป มาเดี๋ยวระหว่างนี้อ่านคอมเมนต์
อ่านคอมเมนต์
ลูกคุณแม่น่ารักมากเลย
ครับผมอย่าลืมนะครับติดแฮชแท็กเป็นกำลังใจให้มิกด้วยนะครับ
เต้า เฮ้ยเขาพูดแล้วนะแฮชแท็กมีขนตาดีเพราะมีเมเบลลี่
ได้ไหมครับ
<laughs> ก็แอบไม่บูลลี่เราจะไม่บูลลี่แฮชแท็ก
คุณแม่
แฟนตา ช่วงชั่วโมงศิลปะของลูกน้อย มิกก็คือเป็นเป็นมิกอายุกี่ขวบคะทุกคนปกติแล้วคนที่ผ่านมาจะสามขวบ
สามขวบ
มิกก็สามขวบอีกแล้วเหรอทำไมทุกคนอายุสามขวบกันหมดเลยอะ
แล้วสูงเท่าไหร่พี่รู้ป่ะ
สูงเท่าไหร่อะ
สามเซน
<laughs> แกสูงสามเซนคือเตี้ยกว่าอันนี้ คือเธอตัวเท่านี้แบบ literally เลยอะ
เอ้ยเห็นไหมเห็นไหม
เรียกแม่ตาก่อนเดี๋ยวเทิร์นจนเมงขาดอุ้ย
แม่ตา
ทีมแม่ตา ทีมซอพอผอเว้ย
ทีมต่อเต่า
ทีมต่อเต่าส่วนผสมของมิก สองเดือนอุ้ยคุณแม่จะเหมาหมดแผงเพื่อค่านม <laughs> ค่าขนมของลูกน้อยพูดแล้วนะ พูดแล้วนะแคปแล้วนะถ้าไปดูประวัติการซื้อแล้วคุณไม่ซื้อนะคะโกรธนะคุณต้องซื้อให้ฉ่ำขวบ่
ใช
ปัดแล้วเห็นไหมคิ้วตั้งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคือก็ตั้งขึ้นเราก็แบบดูธรรมชาติอะไรเงี้ยอื่
ใช
มคือดูไม่โปะเกินไปคือคือน้องมิกอะค่ะเขาเป็นคนที่ขนคิ้วเยอะอยู่แล้วเหมือนที่น้องเขาบอกเนาะเพราะฉะนั้นการแค่ใช้มาสคาร่าเนี่ยก็เหมือนการหวีผมนั่นแหละ
ดูทำ อืม ใช
อื่ม
ก็เหมือนเราแบบออกจากบ้านแล้วแบบผมฟูๆอะไรเงี้ยพอ
อืม
ผมเรียบเนี่ยก็จะดูแบบสะอาดสะอ้าน
อืมก็ดูมั่นใจมากขึ้นด้วยเนาะ
ใช่
อะไรในแง่นั้นนะคะก็คือคิวก็คือข้ามไม่ได้เลยเนาะทุกคนก็คงได้ดูคลิปที่น้องมิกลงไปแล้วใช่ไหมอ่ะคลิปที่น้องมิก่เขาถ่ายมาฉันจะบอกอะไรให้ว่านั้นเขาน่ารักมากเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช อุ้ย
ขี้อวดแล้วเหรอโดนโจมตีปะเนี่ย อย่าโจม